นั่นคือเมื่อเรามองย้อนกลับไปวันที่เราติดเกมอยู่
ใช่ ทั้ง ๆ ที่ผมเห็นว่าเขา เขา เขาสนับสนุนผม เขายิ้มให้ผม แต่ผมก็รู้สึกแหละว่าลึก
อืม
ๆ เขา เขาก็ต้องอยากให้ผมดีกว่านี้
อืม คุณหมอครับทีนี้อยากให้คุณหมอช่วยยก
ครับ
ยกเคสที่น่าสนใจหน่อย
คือเราก็จะเห็นว่าจะมีรายงานจากทั้งต่างประเทศและของไทยเองนะครับ อย่างเช่นเล่นเล่นเกมไปแล้วรู้สึกเกิดความเครียดครับ
ครับ
เครียดไปตามเกม
อืม
แล้วก็ฆ่าตัวตาย
อืม
เราก็เจอนะ ใช่ไหมครับก็มี
อันนี้ไม่เดือดร้อนใครนะ
ไม่เดือดร้อนแต่เดือดร้อนตัวเอง
<chuckles>
เดือดร้อนตัวเอง
เดือดร้อนอย่างน้อยก็เดือดร้อนพ่อแม่ครับ
หรือเราพ่อแม่
อ่า
เออ หรือว่าเดือดร้อนอื่นๆก็อย่างเช่น เรียนหนังสือไม่ได้ เรียนหนังสือไม่จบครับ
อืม
เล่นแต่เกมอย่างเดียว พอเล่นเล่นไปเสร็จ ไม่ไปเรียนหนังสือ
ครับ
ไปสอบก็ไม่สอบ
อืม
อย่างเงี้ยครับ หายไปเลย
อืม แล้วก็ไม่เจอ
ไม่เจอครับ ไม่รู้หายไปไหนใช่ครับก็ไม่มีข่าว
หายไปเลย ครับ
เออ สำหรับพ่อแม่เองแล้วมองว่าเป็นปัญหาเยอะ แต่อย่างที่ผมบอกว่าเด็กเล่นเกมก็ไม่ได้ติดทุกคนครับ
ครับ
แต่พอเด็กเล่นเกมปุ๊บพ่อแม่ฟังข่าวว่าเดี๋ยวเขาจะไปฆ่ากัน เดี๋ยวเขาจะไปพ่อแม่จะกลัว
อ่าใช้ความรุนแรงนู่นนี่
กลัว
กลัวกลัวครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอลูกคนไหนเล่นเกม
อืม
อย่าเล่นนะ พอเล่นนานหน่อย ติดเกม ติดเกม <laughs> อ่า
อ่า
เห็นไหมครับ
อ่า
ถูกพ่อแม่จูงมาหาหมอ แล้วก็บอกว่าลูกติดเกม แล้วพอหมอหมอถามว่าทำไมหนูถึงเล่นเกมนาน ก็หมอจะให้หมอหนูทำอะไรล่ะ วันๆไม่ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ
หนูว่าง
อืม
พ่อแม่เองต้องหาสิเนาะ
อา
อย่าให้ลูกไม่เล่นเกม
อืม
พ่อแม่ก็พี่น้องจะบอก
ไม่ชวนไปเล่นแบดก็ได้ อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
จริง ๆผมชอบเล่นแบดนะ
อ่า
แต่บังเอิญว่า
ใช่ไหมครับ
แต่พอบังเอิญว่าก็ไม่มีใครเล่นด้วยอะ
ถูกต้อง
อืม
แบดมันเล่นคนเดียวไม่ได้
ใช่ไหม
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 อืม
มันก็เลยทำให้แบบ มันก็เลยทำให้จำกัด เอ่อ ความสามารถทางด้านกีฬาไป
ใช่ครับ
ตอนนั้นพ่อคุณแม่จัดการกับเรายังไง
ไม่ได้
ที่เราเป็นเด็กติดเกมยังไม่เป็น e-sport
ก็มีแบบมาดึงดึงปลั๊กครับ
วิธีไหนบ้าง ดึงปลั๊กดึงออกเลย
ดึงปลั๊ก เล่น ๆ อยู่ไม่เลิกเหรอดึง
อ่า ดึงเลย
พั๊วะ ทำให้ลูกอารมณ์เสียเปล่า
ครับ
ๆ เพราะผมก็อารมณ์เสียตอนนั้น
ครับ อืม แต่อย่างนี้ก็เป็นปัญหาครอบครัวได้
ค่อนข้างค่อนข้างแรงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มีปากเสียงทะเลาะกันลงไม้ลงมือแล้วก็ดูเหมือนจะจะไม่ค่อยพอใจคุณพ่อคุณแม่ดูอำนาจนิยมเกินไป
มี ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ แล้วบ้านแตกก็เยอะ เพราะว่าแม่เข้าข้างลูกพ่อไม่เอาด้วย
อืม ครับ อืม
แทนที่จะทะเลาะกับลูกคนเดียว มาทะเลาะกันเองด้วยครับ
ครับ
มี มีเยอะนะครับมี
มีสิทธิ์ที่ลูกจะหนีออกจากบ้านด้วยเพราะผมก็เคยคิดแบบนั้นเลยใช่
ใช่ครับแล้ว ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ลูกก็หนีจากบ้าน พ่อแม่ก็ทะเลาะกัน ก็เลิกกันไป อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีครับ มีเยอะ เราจะเห็นว่ามันไม่ใช่ปัญหาแค่ปัญหาของเด็กคนเดียว มันเป็นปัญหาของครอบครัว
อืม
ที่ถามว่าเวลาที่จะแก้ในเด็กที่ติดเกมเนี่ย เรารู้วิธีควบคุม กำหนดเวลาอะไรก็แล้วแต่ที่เราคุยกันเนี่ย ส่วนที่พ่อแม่ลืมทำก็คือว่าการที่เราจะทำให้คนเนี่ยคล้อยตามเราได้เนี่ย มันต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อย่างที่น้องเอกบอกนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าคน คนคนหนึ่งเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราเลยอะ มาชักชวนให้เราทำ เราจะไปอยากทำเหรอเนาะ ความสัมพันธ์เนี่ยสำคัญมากครับ นอกจากมีความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะ เด็กเองเนี่ย เด็กที่จะเลิกได้เนี่ย เด็กต้องมีเป้าหมายในชีวิต มีแรงจูงใจ
อืม
อืม
ถ้าเด็กแบบอยากจะเรียนเก่งจังเลยอะ อยากจะสอบได้คะแนนดีๆ เด็กจะพยายามที่จะเลิกเกมด้วยตัวของตัวเอง
ครับ
แต่แล้วพอที่เขามีแรงจูงใจเสร็จแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาเลิกตัวเองด้วยตัวเองไม่ได้ เขาควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
พ่อแม่ต้องช่วยเขาควบคุมครับ
อืม
เด็กเล็กๆเนี่ยนะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วควบคุมตัวเองเป็นตั้งแต่เด็กครับ
ครับ
คนเราเนี่ยเกิดมามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณดิบ
อืม
อยากกินต้องได้กิน
อืม
ใช่ไหม อยากนอนต้องได้นอน อยากไปต้องได้ไป แต่พอเราโตขึ้นมาเราถึงรู้ว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลากิน ของอันนี้กินไม่ได้เพราะมันแพงเกินไป
อืม
ของอันนี้กินไม่ได้เพราะมันไม่ถูกใจเรา
อืม
เพราะว่าเราเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง
อืม
พ่อแม่ต้องสอนให้ลูกรู้จักที่จะควบคุมตัวเองครับ
อืม
ระหว่างที่ลูกยังควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย พ่อแม่ต้องพยายามที่จะมี กรอบแล้วก็มีขอบเขตที่เหมาะสม สอนให้ลูกเนี่ยรู้จักที่จะควบคุมตัวเองได้ อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ต้องสอนไปพร้อมๆกับกระบวนการตั้งแต่ควบคุมลูกไม่ให้เล่นเกมกำหนดเวลาดึงปลั๊กอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนี้ต้องไปพร้อมๆกัน
อืม
ครับ
นั่นหมายความว่า คือเหมือนกับว่าจะต้องมีเวลาให้เขามากขึ้นหรือเปล่า
ถูกต้อง ครับ
แล้วเศรษฐกิจในครอบครัวนี้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหม?
มีส่วนครับ และยิ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าคนเราเนี่ยนิยมกับวัตถุกันมากขึ้นนะ
ใช่
พ่อแม่ก็ต้องทำมาหากินมากขึ้น
อืม
เมื่อทำมาหากินมากขึ้น
อืม
เวลาที่จะให้กับลูกก็น้อยลง หลายครั้งเนี่ยลูกไม่เคยรับรู้เลยนะครับว่าพ่อแม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ
พ่อแม่ใช้อะไรไปบ้างพ่อแม่มีภาระจะต้องจับจ่าย
อืม
อืมจริง
ใช้สอยอะไร
ๆ ให้ลูกรู้บ้างก็ดีนะครับ
ดีเนาะ
ผม ผมถือว่าดีนะ
อืม
เพราะว่าตอนหลัง
ใช่ไหมครับ
ๆ ผมก็ถามแม่นะว่าฐานะทางครอบครัวเป็นยังไง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอ่อ บ้านเรามีหนี้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ใช่
คือ คือถ้าเผื่อลูกได้รู้อะ สมมุติว่าได้รู้ว่า เฮ้ย ตอนนี้ฐานะบ้านเราอะมันแย่
ใช่ ใช่ครับ
มันทำให้เราเนี่ย เฮ้ย ต้องพยายาม เราต้อง เราต้องเข้าใจเขาว่าทำไมมันถึง
ใช่ครับ
ตรงนี้มันถึงไม่ได้ตรงนี้เราจะได้ช่วยเขาได้
ใช่
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกไหม หลายบ้าน
เราจะได้
ครับ
คือช่วย ช่วยกันแบ่งเบาภาระมันจะดีขึ้นแต่ถ้าเผื่อไปเก็บไว้คนเดียวอะครับ
ใช่
มันก็ไม่ดี
ใช่ไหมน้องเอกบอก
นะครับแล้วก็อืม
เนาะ
ใช่ครับ
หลายบ้านเลยครับ คุณวีระชัยจะเห็นว่าพ่อแม่เองไม่ให้ลูกรับรู้ถึงภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวเพราะฉะนั้น
ครับ
อายด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
เศรษฐกิจอาๆเนาะแล้วก็กลัวว่าลูกจะเป็นปมด้อย
อา
เพราะลูกอยากได้อะไรก็ต้องพยายามหาให้ได้แม่นะอดมื้อกินมื้อแต่ลูกได้กินทุกมื้อแถมลูกได้กินอย่างดี
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับแม่พยายามที่จะทนได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ดีเลยครับลูกกับพ่อแม่ควรจะต้องรับรู้ร่วมกันว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวเป็นยังไง
อืม
และลูกจะช่วยพ่อแม่ได้ขนาดไหนการที่ลูกช่วยพ่อแม่ได้นี่นะเป็นความภาคภูมิใจของตัวเอง
ครับ
ดีจังเลยที่หนูช่วยประหยัดได้ทำให้แม่เนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้แม่จับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นกว่าเดิมทำให้แม่ได้กินอร่อยมากขึ้น
อืม
อืม
แม่ได้กินอิ่มมากขึ้นแทนที่จะให้หนูกินอยู่คนเดียวอันนี้มันสำคัญ
อืม เหมือนว่าถ้าสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นก็จะเกิดความรับผิดชอบร่วมกันมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
คุยกัน
ให้เขาได้มีส่วน
ครับ
คุยกันมากขึ้น
รับรู้อาก็จะทำให้ในส่วนของความ
ใช่ครับ
ลดความไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จะเข้าไปจัดการชีวิตของ ของลูกเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าอย่างงั้นนะครับอืมแต่ว่าถ้าลูกเดินเข้ามาบอก
ใช่ครับครับผม
"พ่อครับ แม่ครับ ผมจะไปเป็นนักกีฬา E-sport หรือไม่เป็นก็ได้ แต่ยังไงผมจะไม่เลิกเล่นเกม
อ๋อ
อืม
ครับ
" คุณพ่อคุณแม่ควรต้องตั้งรับไงครับกับคำพูดนี้?
ครับตั้งสติให้ดี
ครับ
ยิ้มเข้าไปครับ <chuckles> ยิ้มก่อนยิ้มกับลูกแล้วยิ้มในใจอ๋อเหรอมันเป็นยังไงเหรอ
เออ อา
ทำไมหนูถึงอยากจะเป็นนักกีฬา e-sport
อา
มันดีตรงไหน
ครับ
ถ้าลูกอธิบายได้เออเขาทำเขาทำการบ้านมาดีนะ
อือ ๆ
แล้วเราวางแผนกันยังไงดีถ้าลูกวางแผนได้เออลูกมีความคิดซิเออเราลองดูซิ
อืม อืม
ถ้าลูกไม่รู้หนูไม่รู้อะไรเลยเออแล้วถ้าเราจะทำเราทำไงดีเดี๋ยวเราไปช่วยกันดูซิใช้ต่อยอดจากตรงนี้ครับ
อืม อืม ครับ
เรามาช่วยกันวางแผนเรามาช่วยกันคิดเรามาช่วยกันหาข้อมูลเราจะเห็นว่าลูกได้พัฒนาจากความอยากของตัวเอง
อืม อืม
ไม่ใช่อยากเฉยๆ
อืม
ทุกวันนี้คนคนหลายคนนะครับคนในสังคมเราจะเห็นว่าหลายคนมีความอยากอยากได้อยากมีอยากนั่นอยากนี่แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยรอให้มัน
อือ ๆ
ให้เกิดขึ้นเอง
อืม
ใช่ไหมครับและขณะเดียวกันเราดูซิว่าสิ่งที่ลูกคิดเนี่ยมันเกินความจริงไหมมันเป็นอันตรายไหมมันไม่เหมาะสมตรงไหนหรือเปล่าแล้วพ่อแม่ต้องชี้แนะครับอย่าไปปล่อยให้ลูกคิดเองเออเองแล้วก็ทำเองครับเพราะเด็กๆเองเนี่ยประสบการณ์ในชีวิตเขาน้อย
อืม อืม อืม
เอ่อ ถ้าเผื่อให้ผมเนี่ยแนะนำนะครับกับ
ครับ
กับเยาวชนนะครับที่ติดเกมแล้วอยากจะเป็นนักกีฬา E-sport เนี่ย
ครับ
อืม
ผมแนะนำว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าการที่เราจะเป็น เอ่อ นักกีฬา e-sport เอ่อได้เนี่ยมันมันใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
เราต้องเราต้องเราต้องตั้งใจกับมันจริงๆ
ใช่ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันยังทำเป็นอาชีพหลักไม่ได้นะครับถามว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของรัฐบาลก็ยังไม่มีการสนับสนุนในด้านนี้นะครับแล้วก็ในด้านของสปอนเซอร์เองถ้าเผื่อคุณได้สปอนเซอร์มาแล้วไม่เจ๋งพอ
อ๋อเหรอ อ่า อืม อืม
คุณก็อยู่อยู่อยู่ด้วยการเป็นนักกีฬา e-sport แบบอาชีพไม่ได้
ไม่แต่เขาอาจจะเห็นเอกเป็นไอดอลไงเป็นคนในทัศนคติที่แบบเออมันน่าจะมีคนกลุ่มนี้อยู่ที่เราจะเดินตามเส้นทางสายนี้ได้เอกจะพูดว่ายังไง
ต้องบอกว่าถ้าเงินรางวัลมันเยอะครับเงินรางวัลค่อนข้างเยอะอย่างเอ่อเงินรางวัลใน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 เกมของผมเองเกมเดียวนะครับเงินรางวัลอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าล้านบาท
อืม อืมอืม อ่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาใช้แรงบันดาลใจเดียวกันกับเอกเงี้ยเออ
คือพอพอเขาเห็นแล้วเขาก็แบบโอ้อยากได้แต่พูดกันจริงๆเนี่ยไม่ได้ได้ง่ายๆครับ
อืม
มันก็เหมือนการที่เราเอ่อแข่งกีฬาโอลิมปิกอะครับ
อืมอืม
มันก็มีไม่กี่คนแล้วก็เราต้องเราต้องแน่ใจตัวเองครับว่าเรามาทางนี้แล้วเราเก่งจริงหรือเปล่าขนาดเราเล่นกับคนในออนไลน์เรายังแพ้อยู่เลยอะไร
อืม อืมอันนี้ดูเหมือนว่าทางการตลาดเองก็ยังอาจจะไม่มีความมั่นคงยังเป็นอาชีพหลักยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเอกคิดว่าจะอยู่อีกสักกี่ปี
ก็ถ้าเผื่อเอาจริงๆน่าจะมาสองสามปีครับ
อีกสองสามปี
แต่ว่าผมผมผมก็เอ่อมีอาชีพอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
อย่างอาชีพในอนาคตก็มีอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าทางด้านทีมจะเป็นยังไงแต่ว่าถามว่าเต็มที่ไหมก็เต็มที่ครับเพราะว่าต่อให้คือผมมีทำมีงานอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม เออ
ถ้าเผื่อไปทำงานตรงจุดนั้นก็ยังสามารถคุมทีมได้เพราะผมก็เป็นผู้จัดการทีมด้วย
เอาเป็นผู้จัดการทีมด้วยเออ
ใช่ แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วย
ทีนี้ถ้าเกิดไปไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยได้ได้ผลตอบแทนดีกว่าตำแหน่งงานดีกว่า
อืม
จะเลิกเล่นเกมไหม
ถามว่าเลิกไหมคงไม่เลิกครับแต่ว่าคงจะเล่นน้อยลงเพราะว่าถามว่าการทำงานหรือทำทำธุรกิจสักอย่างเนี่ยแน่นอนครับมีความเครียด
อืม อืม อืม
มันมีเรื่องเงินมันมีเรื่องของคน
อืม
มันมีมันเป็นมันเป็นเอ่อส่วนประกอบที่เข้ามาในเรื่องของการด้านการทำธุรกิจ
อืม อืม
แล้วมันก็ต้องเครียด
อืม
แล้วสำหรับผมเองเนี่ยเกมคือการระบายความเครียด
ผ่อนคลาย
การผ่อนคลาย
อืม
การระบายความรู้สึกที่แบบเราเครียดๆเราอยากจะมีความสุขที่ที่ที่ได้นั่งเล่นเกมมันก็จะเป็นการผ่อนคลายของเราแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมเสมอไปครับ
อืม อืม อืม
บางคนอาจจะเอ่อเล่นหมากรุกเล่นหมากฮอตบางคนอาจจะไปตีกอล์ฟอะไรกับเพื่อนนะครับบางคนก็สังสรรค์เฮฮากันตามปกตินะครับ
อืม อืม
มันก็แล้วแต่คนแต่สำหรับผมก็คือผมเลือกเกม
ครับ
ที่จะใช้ในการผ่อนคลายมันก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งอะครับแค่นั้นเอง
อืม นะครับอ่ะถามคุณหมอบ้างคุณหมอถ้าเกิดคุณคุณพ่อคุณแม่ดูรายการอยู่แล้วเพิ่งจะมีลูกจะวางแผนไงให้ลูกไม่ติดเกม
ครับ ครับผม พยายามที่จะหลีกเลี่ยงให้มันน้อยที่สุดอะครับ อย่างเช่น
อืม
ยังเล็ก ๆ อยู่เนี่ยก็ไปออกกำลังกาย ออกไปข้างนอก แทนที่จะให้ลูกได้เล่นเกมเนาะ พยายามที่จะให้น้อยที่สุด
ครับ
เมื่อเล่นแล้วเนี่ยต้องกำกับกำหนดเวลาครับ
อืม
อย่างเช่น
อืม
เด็กน้อยกว่า สอง ปีเนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้คอมพิวเตอร์หรือหน้าจอทั้งหลายเนี่ย
แต่ตอนนี้แจกแท็บเล็ตแล้วนะครับ
ถูกต้อง
อืม
นะครับ น้อยกว่า สอง ปีนี่ไม่ให้เลยนะครับ ไม่ได้ประโยชน์
อ่า
เกิน สอง ปีขึ้นไปเนี่ยใช้วันละไม่เกิน สอง ชั่วโมง
ครับ
แล้วคุณแม่กำหนดเลยว่าถ้าลูกเกิน สอง ปีใช้ไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน
อืม
สองชั่วโมงนี่คือว่านับตั้งแต่ใช้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็หยุดไป แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงก็รวมเป็นหนึ่ง
คือนับต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับรวมกันไม่เกิน
อืม
สองเสร็จแล้วเวลาจะกำกับได้ยังไงเนี่ยพ่อแม่เองก็ต้องมี
ครับ
ข้อตกลงกับลูกเนาะเกินสองขวบเนี่ยพอพอจะพูดกันรู้เรื่องบ้างละถึงแม้ว่าพูดแล้วยังทำไม่ได้ก็บอกลูกเลยว่าเราจะเล่นกันตั้งแต่นี่นะเลขเกมนี้ถึงนี้แล้วเราจะหยุดนะ
อืม อืม
แม่จะต้องมีเวลาอย่างเช่นเวลาที่บอกลูกว่าให้หยุดเนี่ยแม่มักจะแบบหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้มันมันกำลังเพลินอ่ะ
อืม
มันเลิกไม่ได้เราไปวิ่งเล่นนอกบ้านแม่เรียกเข้ามาเดี๋ยวนี้
อืม อืม
มันทำใจไม่ได้เนาะแม่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวแม่จะเตือนก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะแม่จะเตือนหนึ่งทีเตือนให้ที่สอง
อืม ครับ
สิบห้านาทีอย่างเงี้ยครับอีกครึ่งชั่วโมงจะหมดเวลาแล้วลูกให้ลูกทำใจก่อน
อืม อืม
ลูกจะชัตดาวน์ลูกจะอะไรก็แล้วแต่ลูกลูกเก็บให้เรียบร้อยถ้าลูกเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนลูกจะได้ล่ำลาเพื่อนให้เรียบร้อย
อืม
อา
ก่อน ใช่ไหมครับจะได้ทำใจได้มากขึ้น
อืม เหมือนไม่หักดิบเขา
ถูกต้องครับ
ใช่
อืม
คอมพิวเตอร์นะอย่าไปตั้งไว้ในห้องลูกครับไม่งั้นลูกจะตื่นมาเล่นตอนไหนก็ได้เวลาลูกเล่นนะพ่อแม่ต้องเข้าไปดูครับว่าลูกเล่นเกมอะไรอยู่
อืม
พ่อแม่เองต้องเท่าทันสิ่งแวดล้อมและเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มันทำได้มากขึ้นเนาะมันสามารถจะหลบลี้ซ่อนได้มากขึ้นไม่ให้คนอื่นรู้ว่า
ครับ อืม อืม
มันเหมือน
เราใช้อะไร
มันเหมือนที่ที่ผู้ใหญ่ชอบพูดกันว่า
ใช่
อะไรนะ อาบน้ำร้อนมาก่อน
อา
ถูกต้อง
แต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็จะพูดว่าเล่นเกมมาก่อน <chuckles> เล่นคอมพิวเตอร์
ใช่ครับใช่ครับ
อาๆ
มาก่อน
ใช่ครับ
นั่นน่ะคือเชิงทัศนคติที่ยังขัดแย้งกันอยู่
ใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่เองเนี่ยต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้
อืม
ต้องเรียนรู้ครับ
เท่าทันเทคโนโลยีและเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันออกมาเนี่ย
ใช่
ครับ
มันให้ privacy ผู้คนมากขึ้นนะเป็นส่วน
อืม
ความเป็นส่วนตัว
ตัวของเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับคนอื่นจะรู้เรื่องของเราน้อยมาก
อืม ครับ
ไม่ได้
เลยเนาะไม่ได้แทบจะไม่รู้เลยครับมันถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่เท่าทันนะไม่มีทางจับลูกไม่ได้แล้วพ่อแม่เองต้องสร้างบรรทัดฐานของครอบครัว
อืม อืม ครับ
บรรทัดฐานอย่างเช่นว่าบ้านเราเนี่ยถ้าลูกจะเล่นเกมลูกจะเล่นเกมได้ประมาณไหนพฤติกรรมไหนเองที่พ่อแม่ไม่ยอมรับครับเวลาสอนลูกเนี่ยพ่อแม่มักจะบอกว่าเวลาไปสอนเนี่ยเอกอย่าทำอย่างนี้นะอย่าทำอย่างนี้นะเอกจะรู้สึกน่ารำคาญเนาะน่าเบื่อใช่ไหมครับอย่างเช่นพ่อแม่ก็
ใช่
Facebook แม่ก็ไม่เคยใช้และแม่ก็ไม่เคยเห็นว่ามันจะเดือดร้อนที่จะต้องใช้มันก็จะบอกลูกได้มากขึ้น
ครับ อืม
อันที่สองก็คือว่าเวลาที่เราสอนลูกเนี่ยเราไม่ต้องไปสอนลูกเธออย่าทำงี้เวลาเห็นใครทำไม่ดีบอกเลยครับบอกว่าเออเนี่ยเขาทำงี้นะแม่ว่าไม่ค่อยดีเลยลูกคิดว่ายังไง
อ๋อขอความคิดเห็นเขาด้วย
ฟังลูกสิ ใช่ไหมครับ
ขอความ
อืม
ถ้าลูกบอกว่าไม่ดีเลยบ้านเนี้ยทำไม่ดีเราผมนะผมจะไม่ทำแบบนี้เราจะรู้สึกว่าอันเนี้ยดี
คิดเห็น
อืม
ลูกไว้ใจได้
อืม
อันเนี้ยเป็นตัวอย่าง
อืม
ครับผม
อะ สั้น ๆ ถามส่งท้ายรายการ
ครับ
ทั้งสองท่านคิดว่าติดเกมดีหรือไม่ดีครับ เอก
ไม่ดีครับ ถ้าติดเกมไม่ดีครับ
ไม่ดี
แต่ถ้าเผื่อ แต่ถ้าเผื่อเราเล่นเพื่อความ ความสนุกผ่อนคลายนะครับ
อืม
ทำให้เรามีชีวิต เอ่อ อยู่ต่อไปได้
อืม
นะครับ ผมว่าดี
ครับ
นะครับ ทำให้เราไม่เครียดเกินไป
ไม่ดีครับ
คุณหมอ ไม่ดี
ไม่ดีถ้าไม่ติดได้จะดีที่สุด
อืม อืม
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการ เอ่อ ปิดกั้นว่าไม่ให้รู้จักเกมเลย
ถูกต้อง ให้ครับก็มีพอสมควรให้เป็นสีสันของชีวิตครับ
อืม ครับ
ครับผม
อืม ก็เป็น เอ่อ ความใส่ใจนะครับที่คุณพ่อคุณแม่จำเป็นที่จะต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็หาเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น เพื่อที่จะได้วางจัด อ่า ในส่วนของระเบียบนะครับ ในเรื่องของการที่จะเข้าไปดูแลเขาในการที่จะ อ่า ดูแลในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์เล่นเกมนะครับ เพราะเด็กๆสมัยนี้หลีกเลี่ยงจากเรื่องเกมไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ ก็จะได้มีโอกาสที่จะ อ่า ทำให้ชีวิตเขานะครับ สามารถที่จะใช้เกมใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์กับชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ห่างไกลจากเรื่องของการก่ออาชญากรรมหรือว่าเหตุรุนแรงต่างๆ ตามที่เป็นข่าวได้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพงศักดิ์นะครับแล้วก็น้องเอกมากๆที่มาร่วมรายการครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับครับ ส่วนที่พ่อแม่ลืมทำก็คือว่าการที่เราจะทำให้คนเนี่ยคล้อยตามเราได้เนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นอกจากมีความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะเด็กเองเนี่ยเด็กที่จะเลิกได้เนี่ยเด็กต้องมีเป้าหมายในชีวิต อยากจะเรียนเก่งจังเลยอ่ะอยากจะสอบได้คะแนนดีๆ เด็กจะพยายามที่จะเลิกเกมด้วยตัวของตัวเอง